นี่คือโลก Minecraft ธรรมดา ที่กำลังจะถูกแช่แข็งใน เก้า วัน สัตว์ทุกชนิดอยู่ไม่ได้ เหลือเพียง monster ที่ปรับตัวได้ และ เก้า วันนี้ผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เพื่อสร้างประตู Nether และหนีมาอยู่ที่นี่ก่อนโดนแช่แข็ง แต่ก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในโลกที่กำลังจะถูกแช่แข็งแล้วนะ เราได้ไม้มาประมาณนึงแล้วนะ ว่าผมจะไปหาหมู่บ้านนะ ตอนคืนนี้มันจะเริ่มหนาวละ เราต้องรีบไป โอ้ยโอ้อะไรเต็มเลยโอ้ยอย่างน้อยได้กางเกงหนังน่าจะกันหนาวได้อยู่มั้ง
คือตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วเว้ยทุกคน ประเด็นคือเราเกิดอยู่ตรงเกาะ และไม่รู้แบบหมู่บ้านอยู่ตรงไหนเว้ย
ยังไงก็ต้องไปตั้งหลักที่หมู่บ้านมีเวลาเก้าวัน เฮ้ยแถวนี้มีแววเจอหมู่บ้านนะเนี่ย
หาเนื้อไว้สักหน่อยละกัน
ไปกันต่อ โอเค ไม่เจอหมู่บ้านเลยทุกคน เกิดที่ดีดี เกิดใน jungle อะไรก็ไม่รู้ ขอหมู่บ้านเถอะ please วันแรกขอหมู่บ้าน ขอมีหมู่บ้านนะครับ มันเย็นแล้วอะหมู่บ้านอะไรก็ได้ ตอนนี้หมู่บ้านอะไรก็ได้ ต้องหาที่ปักหลักแล้วอะอุ้ย โอ้โห เจอหมู่บ้านพอดีเหลือเชื่ออย่างก็สคริปต์ เฮ้ย โอเคครับทุกคน เจอหมู่บ้านแล้ว ทีนี้เราก็มีที่อยู่แล้วไง เช็คอินเลย ขอรู้ด้วยนะ นี่คือบ้านของผมแหละ โอ้โห ทรัพยากรมีครบทุกอย่างเลยนะ สิ่งพวกนั้นเราไม่ต้องการนะ เราแค่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ครบเก้าวัน ขอรู้ก่อนนะครับ อุ้ย emerald อุ้ยตอนนี้มืดแล้วนะ ผมว่าผมต้องนอนก่อนเหรอ ขอบ้านหลังนี้เลย ขอบ้านหลังนี้เลย นับตั้งแต่นี้ไปบ้านหลังนี้คือบ้านของฉัน ครับเตียงครับเตียงครับเตียง โอเค ต้องลงถ้ำแล้วผมว่า โอเคครับ อุ้ยวันที่สองนี่มันเริ่มแบบมีน้ำค้างอะไรหยดอยู่นะ ตามพื้นเนี่ย เป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง ผมว่าผมต้องหาคราฟหนังแล้วไม่งั้นร่างกายน่าจะหนาวเกิน เอาแล้วผมว่าเราต้องหาหนังสัตว์เว้ย เนี่ยมันเริ่มมีแบบน้ำค้างหยดอะไรหยดเลยนะ วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่วะ แถวนี้วัวไม่เกิดเลย โอเค ฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไป ว่าเราต้องรีบหาเนื้อ แม่แย่แน่เลย ม้าได้ปะวะ ม้าเหมือนจะมีหนัง ขอโทษนะน้องม้า โอเคได้เวลาละ เราได้หนังมาเจ็ดอัน ยังไม่พอนะ ตอนนี้เราต้องไปหาเหล็กละ เฮ้ยคุณมาทำอะไรบ้านผมเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องการก็คือเนื้อ หอมๆ เหมือนมันจะคราฟเรียกอะไรชุดเกราะที่แบบเป็นหนังแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปอะ เดี๋ยวเราต้องลงถ้ำละ อยากได้ชุดเกราะ วิธีโคตรคลาสสิกอะ อุ้ย โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วครับเหล็ก แจ๋วเลย แจ๋วเลย เจอเยอะจัด เจอแล้ว เจอถ้ำแล้ว โอ้แจ๋วเลย ต้องทำดีๆเลย เดี๋ยวแม่งหนีไม่ทัน เราเจอ redstone ด้วยนะ สำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เหมือนจะมีทางไปต่อสัตว์ด้วย มีอะไรบ้าง เฮ้ย ตรงนั้นมีเหล็กเพิ่มครับ กลับขึ้นข้างบนก่อนดีกว่าณจุดๆนี้ข้างบนนี้น่าจะมืดแล้วนะหรือว่าเช้าแล้ววะตอนนี้เราได้เหล็กมาสิบเก้าถือว่าแจ๋วเลยนะทุกคนเฮ้ยตอนนี้มันเพิ่งเริ่มมืดเองเฮ้ยเข้าบ้านนอนครับเข้าบ้านนอนครับทุกคน นอนผิดเตียงเปล่าครับคุณคุณโลโอเควันที่สาม อุ้ย เฮียละโอ้โหเกือบไปแล้วทุกคน ผมยังไม่มีชุดเกราะเลยเดี๋ยวเราอยู่ในบ้านก่อนดีกว่าแล้วก็เผานี่เลยมาดูกันว่าแบบเราจะสร้างชุดเกราะหนังได้ไหม ถ้าเราชุดเกราะอันนี้ใช้ยังยังยังคราฟชุดเกราะไม่ได้ <laughs> มันคราฟยังไงวะไม่ได้ดูวิธีคราฟเลยประเด็นเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงเฮ้ยสัตว์ต่างๆจะอยู่ได้กันอยู่นะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแค่แบบพื้นนี่เริ่มเย็นแล้วนะเริ่มแบบมีอะไรเกาะผมขอไปดูที่แม่น้ำก่อนแล้วกัน เฮ้ยแม่น้ำก็ยังไม่มีการแข็งตัวทุกคนความเย็นตอนนี้น่าจะแบบสักสิบองศาอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวผมต้องคราฟโล่ละเราคราฟชุดเกราะตรงนี้ไว้แล้วกันเกาะอก ก็คือผมอยากคราฟไอ้ชุดหนังแม่งคราฟไงวะก็ตรงเท้าชุดเกราะหนังแล้วกัน pickaxe เหล็กขาดไม่ได้เลยโอเควันนี้ผมว่าผมจะไปล่างลงเลยเลย ผมว่าวันนี้ผมจะไปลงถ้ำต่อนะทุกคน แต่มีเสียงสลามแล้วทุกคนได้ยินปะ ผมกูตรงนี้ไปมันจะเจอไหมเนี่ย ผมว่าด้านล่างนี้มันต้องรอรับอยู่เราอยู่เด้อ เสียงมันโคตรใกล้อ่ะ เฮ้ยมีซอมบี้น้อยด้วย ชิบหายละข้างล่างมัน dungeon ไหมเนี่ยทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะจังเสียงด้านข้างนี่เล้าจัด โอเคครับทุกคนข้างล่างเราเจอ lapis เฮ้ยเจอเพชรพอดีเลยโคตรแจ่มอ่ะทุกคน โอ้โหนี่ไงใกล้ๆมันต้องมีอีกหนึ่งโอเคครับ ได้ทองด้วย เราได้เพชรมาสองอันแล้วนะครับทุกคน เท่าที่เห็นคือมีซอมบี้มีอะไรเยอะมากเลยครับแต่ตอนนี้ขอกลับก่อนละกันนะ โอ้ได้กลิ่นคนซอยก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยทุกคนด้านบนเรานี้น่าจะค่อนข้างเยอะเลยนะเอาเข้าตรงนี้แล้วกัน โอ้ยมันยิงไม่โดนยิงไม่โดนไปละ เฮ้ยเหี้ยละ แล้วเปิดทิ้งดาบไอ้เหี้ย ผมต้องเคลียร์ซอมบี้ตัวนี้ก่อน อืมปิดเลย นอนเลย โอเคทุกคนเรามาดูวันที่สี่กันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะใบไม้มันเริ่มไอ้นี่วะเหมือนตอนนี้ใบไม้เนี่ยรอบๆเริ่มมีอาการนะเฮ้ย โอ้โหแม่น้ำเฮ้ยมันเริ่มถูกแช่แข็งแล้วนะเนี่ยแข็งต่อหน้าต่อตาเลยเราไปแช่น้ำได้ปะเรายังไอ้นั่นได้อยู่นะแต่ชีวิตจริงผมก็คงไม่วิ่งลงไปเล่นอย่างนี้หรอกถ้ามันเย็นขนาดนี้พวกสัตว์พวกอะไรนี้ยังอยู่ได้นะเต่ายังอยู่ได้วัวยังอยู่ได้ทุกอย่างอยู่ได้อยู่วะตอนแรกผมต้องแบบเออสักวันที่สี่เนี่ยเริ่มละเดี๋ยวเราจะคราฟเป็นนาฬิกาบอกเวลานะทุกคนเราจะได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว ยังไม่ได้เผาเลยว่ะ โอเคนาฬิกาบอกเวลาตรงนี้มันเริ่มเขียวแล้วว่าทุกคนใบไม้นะเริ่มจะแบบกลโกรธนะไปดูแบบชาวบ้านดีกว่าแบบเขายังอยู่กันได้ไหม iron golem คงไม่หนาวหรอกเนาะเพราะว่าแบบ เฮ้ย iron golem มีเอฟเฟกต์นะเท่าที่ผมเห็นมันจะโดนความหนาวนะ ผมซ่อมให้แล้วกันนี่ไม่รู้ว่าโดนความหนาวหรือว่าแก๊งซอมบี้เมื่อคืนดูสัตว์รอบๆดีกว่าตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้หมูหมากกะไก่ ชาวบ้านยังอยู่อยู่ได้โอเคนะครับวันนี้ ชาวบ้านยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่าน้ำมันเริ่มแข็งแล้วทุกคนน้ำที่เขาทำสวนกันมันก็แข็งนะ ผมอยากไปลงน้ำต่อสักนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้เรามีนี่แหละเราแค่ต้องการที่ขุดเพชรนะเพื่อทำตู Nether อะเฮ้ยฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้ไปสำรวจนะเนี่ยทุกคนผมว่าเรามาฝั่งนี้กันดีกว่า อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะตรงเนี้ยพูดไป ตรงนั้นเพชรปะ อ้าวหวานเจี๊ยบ โอ้โหแม่งหลอกกันได้ลงคอมันเป็น lapis ด้วยทุกคน ผมต้องการเพชรอีกอันหนึ่งอะ เอาไงดีวะทุกคน อุ้ยตรงนี้น่าสนใจว่ะ อุ้ยผมเห็น มีซอมบี้หนึ่ง skeleton หนึ่งแล้วก็ ซอมบี้สอง มาแล้ว ทีละตัวนะ โอ้ยต้องล่อมาทีละตัวสู้ไม่ไหว ได้อยู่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 มาดิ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  โอเค เหลือตัวอะไรบ้างเหลือตัวอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ เฮ้ยเหลือแต่แมงมุมชิวแล้ว มาครับ มีทางลงไปอีกนะขอปากไฟก่อน ตรงนี้มีแต่ redstone อะผมอยากได้ diamond อะ อุ้ยโอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บ ผมมีก้อนเดียวเหรอ อะไรวะขอขอได้ก้อนเดียว โอ้โหเรามากันสองตัวเลยจ้าพี่จ๋า เฮ้ยมีตัวเหรอ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยตอนนี้เราลงมาลึกเกินไปเนี่ย ว้าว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 ผมหนีก็ดีกว่า พี่ผ่านแล้วทุกคน <gasps> โอ้ยผมจะขึ้นก่อนแล้วเพราะว่ามันขึ้นวันใหม่แล้วผมจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามันเป็นไงนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยทุกคน ตอนนี้มันหนาวถึงขั้นสุดแล้ววะ วันนี้วันที่ห้า iron golem ทนความหนาวไม่ไหวตัวสั่นเลยตัวสั่นเลย โอเคเรียบร้อย แกไม่มีประโยชน์อีกต่อไป โอเคผมต้องไปตัก ตักน้ำมาก่อน บรรยากาศวันที่ห้าคือแบบมันใกล้แล้วทุกคนไม่มีแดดแล้วอะตอนกลางวันแท้ๆอะ นี่มันแข็งต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยเต่าที่อยู่ตรงนี้น่าจะไปแล้วนะว่าพวกอะไรวันที่ห้านี่แบบผมไม่เจอเลยอะนี่กลายเป็นสเต็กไปแล้วถ้าผมถอดนี่เป็นไงวะ หุ้ยโอ้โหพอผมถอดชุดหนังปุ๊บมีอาการนะอาการนะความหนาวเว้ยอุ้ยอือรีบใส่เลยรีบใส่เลย วิน้ำแข็งกัดนะชาวบ้านน่าจะเหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ย ผมต้องการไป Nether เออน่าจะง่ายกว่า อืม เริ่มไม่ง่ายละ เฮ้ยใช่ปะวะ <laughs> เอาละเริ่มมัวส่งละ
โอเคครับทุกคนหลังจากตรงนี้ไมค์ผมเกิดมีปัญหานะครับผมเลยจะสรุปสั้นๆให้ทุกคนฟังว่าผมทำอะไรไปบ้างนะในตอนนี้ผมกำลังเร่งทำประตู Nether แต่มันเกิดเย็นซะก่อนผมเลยกลับไปนอนและตื่นขึ้นมาพร้อมเช้าอันสดใสแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปเพราะความหนาวกำลังเล่นงานผมแต่วิธีแก้ของมันคือการจุดไฟและสร้างประตู Nether เรียบร้อยผมเลยเคลียร์ของไม่จำเป็นแล้วเข้าไปที่ Nether และสิ่งที่ผมต้องทำคือการตัดไม้เคลียร์พื้นที่วางอุปกรณ์ต่างๆ แล้วสร้างบ้านกันแล้วบ้านที่ผมสร้างนี่คือคลาสสิกจัดอะไม่เชื่อทุกคนลองดูดิคลาสสิกหลังจากที่ผมกลับมาจาก Nether ผมก็ได้เจอกับ creeper หิมะแล้วทุกคนตอนนี้แม่น้ำก็จับเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วนะแล้ววันสุดท้ายเหมือนจะนอนไม่ได้ด้วยผมก็เลยจะลอยจนถึงวันที่เก้านะแล้วไมค์ผมก็ใช้ได้พอดี
โอ้โหเผลอปิดปิดไมค์เย้ย วันที่เก้านี่ลาวายังเอาไม่อยู่อะแรกมันมีลาวาเยอะมากเลยนะตรงเนี้ยคือตอนนี้โลกเลยถึงจุดจบแล้วทุกคน เนี่ยมันเหลือแค่อันเดียวแล้วนะนอกนั้นไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตไหนอยู่ได้นะนอกจากพวก monster พวกเนี้ยผมว่าเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วแหละวันสุดท้ายไม่เชื่อทุกคนลองดูนะ ถ้าผมถอดสองสิ่งนี้ออกผมวิ่งออกไป คือมันเรียบร้อยเว้ยเราทำอะไรไม่ได้อะตรงนี้ช่วยให้อุ่นขึ้นแต่หลังจากไฟดับมันไม่รอดเหมือนเดิมนะมันไม่รอดแล้วอะโลกเนี้ยมันอาจจะยังเล่นได้อยู่นะแต่แบบทุกคนดูดิ ลาก่อน
สุดท้ายโลกใบนี้ก็ไม่สามารถอยู่ได้และมีทางเดียวเท่านั้นที่จะเอาชีวิตรอดได้คือการย้ายไปอยู่ที่อื่น